สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับสมุนไพรที่ชื่อว่าลูกใต้ใบกันค่ะ ลูกใต้ใบเราก็จะพบเจอบ่อยๆ ตามเลือกสวนไร่นาของเราค่ะ เขาจะชอบขึ้นตามสวนค่ะ ตามสวนผักก็มีค่ะ เราจะพบเจอได้บ่อยมากค่ะ ลักษณะเด่นๆของเขาก็จะมีลูกอยู่ใต้ใบค่ะ แล้วเขาจะมีรสชาติขม จึงมีสรรพคุณทางยาที่สูงมากเลยค่ะ การขยายพันธุ์ของเขาเมื่อเม็ดเขาแก่เขาก็จะร่วงหล่นตามพื้นดิน ต้นเขาก็จะขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ ด้านสรรพคุณทางยาเขาก็จะใช้บำรุงร่างกายบำรุงธาตุ ช่วยให้เราเจริญอาหาร ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ดีเลยค่ะ แล้วยังช่วยขับเหงื่อขับปัสสาวะ ช่วยลดความร้อนในร่างกาย ช่วยลดไข้ได้ทุกชนิดค่ะ แล้วยังช่วยบำรุงสายตาจากตาฝ้าฟางก็จะทำให้ตาเราดีขึ้นค่ะ เวลาเราเป็นไข้เราก็จะเอาต้นสดหนึ่งกำมือ น้ำสองถ้วย เคี่ยวให้เหลือถ้วยครึ่ง แล้วเราก็รับประทานครั้งละหนึ่งถ้วยค่ะ เวลาเราปวดเมื่อยเราก็จะเอาลูกใต้ใบ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเราก็เอาไปตากแดดให้แห้ง เสร็จแล้วเราก็จะเอามาต้มใส่หม้อ ดื่มแทนชาเลยค่ะ ถ้าเราปวดข้อเราก็จะใช้ยอดของเขาเอามาต้มน้ำดื่ม ก็จะรักษาอาการปวดตามข้อให้อาการเราดีขึ้นค่ะ สรรพคุณของลูกใต้ใบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ